สวัสดีนักศึกษาทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับได้ยินเสียงอาจารย์ชัดเจนนะอาจารย์บันทึกแล้วนะครับ โอเค นะครับ ผมมองว่าโอ้โหหน้าอาจารย์เนี่ยแก่กว่าในรูปตั้งเยอะ <laughs> โอเคนะครับก็ยินดีต้อนรับสำหรับนักศึกษาทุกท่านนะครับในห้องเรียนของวิชาโหราศาสตร์ภาคคำนวณ นะครับแล้วก็ อาจารย์ดูว่าในห้องเรียนเนี่ยนะครับมี นักเรียนเก่าศิษย์เก่าอาจารย์สิทธาอยู่หลายท่านอยู่เหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับหลักสูตรโหราศาสตร์ภาคคำนวณนะครับเราก็จะเรียน วิชาคัมภีร์สุริยญาตินะครับและคัมภีร์มานัส แล้วก็คัมภีร์สารัมนะครับหลักสูตรสองเดือนนี้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ขอตกลงกติกานิดหนึ่ง นะครับ ส่วนประวัติอาจารย์สิทธาเนี่ยอาจารย์ส่งไปใน ในไลน์แล้วเนาะก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรกันนะครับอ่านดูได้นะครับประวัติย่อๆทำงานดูแล้วกัน นะครับ ปีนี้ก็อายุย่างหกสิบหกแล้วนะแก่ไปเรื่อยๆ <laughs> โอเคนะครับ คัมภีร์สุริยญาติ นะครับและมานัสเนี่ยคืออะไร นะครับ บางท่านเนี่ยนะครับที่เข้าในห้องเรียนเนี่ยนะครับแล้วก็ ท่านก็บอกว่า ไม่มีความรู้พื้นฐานอะไรมาเลย นะครับฉะนั้นเนี่ย อาจารย์ก็จะขอเกริ่นนิดนึงนะครับ เรื่องของคัมภีร์ต่างๆนานาพวกนี้นะครับ คำว่าคัมภีร์เนี่ยก็แปลแปลว่าตำราแล้วกันนะครับ แต่นี้ใช้คำว่าคัมภีร์เนี่ยมันก็แปลว่าตำราโบราณอย่างนั้นแล้วกันนะครับ แล้วก็คัมภีร์สุริยญาติ นะครับ ก็คือสุริยะ บวกยาตราก็คือการเคลื่อนที่ หรือการโคจรของดวงอาทิตย์ นะครับต้นกำเนิดจริงๆเนี่ย ก็มาจากที่อินเดีย นะครับ เมื่อหลายพันปีมาแล้วแหละ นะครับที่เมืองอุชเชนี อยู่ทาง ทิศตะวันตก นะครับ ของประเทศอินเดีย นะครับก็ search ดูได้ เมืองอุชเชนี นะครับ เป็นต้นกำเนิดนะครับซึ่งจะเรียกว่าคัมภีร์ สุริยสิทธันตะ นะครับ กำเนิดมานานแล้ว นะครับ เป็นการ คำนวณนะครับต้องเรียกว่าเป็นแบบดาราศาสตร์โบราณ นะครับ คำนวณอะไรนะครับก็คือการคำนวณหาการโคจรของ ดาวในระบบสุริยะจักรวาลซึ่งมี ดวงอาทิตย์เป็นประธานเนี่ยนะครับ ซึ่งดาวต่างๆพวกนี้นะครับ ในระบบโหราศาสตร์เราจะใช้กันทั้งหมดสิบดวง นะครับซึ่งก็ได้แก่ ดาวอาทิตย์ นะครับจันทร์ อังคาร พุธพฤหัส ศุกร์เสาร์ ราหูเกตมฤตยู นะครับ ราหูกับเกตไม่ใช่ดาวนะครับก็เป็นเป็นเส้นตัดการโคจรนะครับของดวงจันทร์กับโลกที่ผ่านเส้น สุริยวิถีนะครับค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับท่านที่ไม่เคยมีความรู้พื้นฐานอะไรมาเลยเนี่ยนะครับค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ซึ่งโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ ก็จะนำ วิธีการโคจรหรือว่าผลการคำนวณการโคจรนะครับของดาวในระบบสุริยะจักรวาลที่ว่าเนี่ย นะครับ เอามาใช้ในการพยากรณ์ทางโหราศาสตร์ นะครับฉะนั้นเนี่ย เรื่องของคัมภีร์ต่างๆพวกนี้นะครับถือว่าเป็นพื้นฐานที่สำคัญของนักโหราศาสตร์ นะครับ ในในปัจจุบันเนี่ยนะครับอาจารย์ก็ขอเรียนตรงๆว่านะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่รู้จักไม่เคยได้เรียนกันมานะครับก็มุ่งสู่การเป็นนักพยากรณ์นะครับก็จะใช้โปรแกรม ก็จะใช้ปฏิทินต่างๆพวกนี้นะครับทางโหราศาสตร์นะครับแล้วก็ไปผูกดวงนะครับในสิบสองราศีว่าดาวอยู่ในตำแหน่งของราศีอะไรต่ออะไรกันบ้าง นะครับ แต่ถ้านักศึกษาได้เรียนวิชาคัมภีร์การคำนวณโบราณเนี่ยนะก็จะทำให้เรามีพื้นฐานที่มั่นคงนะครับมีพื้นฐานที่อย่างลึกซึ้งนะครับซึ่งวันข้างหน้านักศึกษาก็จะต่อยอดนะครับเป็นนักโหราศาสตร์นะครับ ที่มีความมั่นคงและอาจารย์ก็เชื่อว่านะครับผู้ที่เป็นนักโหราศาสตร์แล้วมีความรู้ทางภาคคำนวณ การโคจรของดาวแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นนักโหราศาสตร์ในชั้นแนวหน้าได้อย่างแน่นอน นะครับ ทำไมถึงไม่ค่อยมีการเรียนการสอนนะครับวิชาพวกนี้
ยาก
ครับ ถ้าถ้านักศึกษา เข้าห้องเรียนแล้วนะครับช่วยกรุณาปิดไมโครโฟนทางด้านมุมซ้ายนะครับด้านล่างเป็นรูปไมโครโฟนก่อนนะครับ โอเคถ้าท่านนักศึกษามีคำถามในระหว่างเรียนก็เปิดไมค์ถามอาจารย์ได้ตลอดนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับแล้วก็ไม่ต้องปล่อยข้ามไป ถามได้ตลอดเลยนะครับแต่ในระหว่างที่อาจารย์บรรยายก็กรุณาปิดไมโครโฟนเสียก่อนนะครับ โอเคก็ไปถึงไหนแล้ว <laughs> โอเคนะครับ ก็โดยสรุปว่านะครับนักศึกษากำลังจะเรียนพื้นฐานที่สำคัญ ของการก้าวไปสู่นักโหราศาสตร์ นะครับ ซึ่งวิชาที่กำลังจะเรียนอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ค่อยมีใครได้สอนกันนะครับนักศึกษาก็จะหาเรียนได้ยาก นะครับว่าคนสอนหาได้น้อย เพราะว่า ผู้ที่จะมีความเข้าใจนะครับอย่างถ่องแท้ในภาคคำนวณเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ว่าหากันได้ง่ายๆ ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นหาผู้สอนได้ยากด้วย นะครับ ถามว่าเรียนแล้วได้อะไรก็อย่างที่บอกแหละครับ การพยากรณ์ที่แม่นยำที่ถูกต้องเนี่ยก็จะมาจากการคำนวณที่ถูกต้อง ขอขอเรียนให้ทราบอย่างนี้ละกัน นะครับแล้วก็ถึงเวลาวันข้างหน้า นักศึกษาไปต่อยอดในวิชาทางโหราศาสตร์นักศึกษาก็จะเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง ขอยืนยันอย่างนั้นละกันนะครับ ถามว่ายากไหม ก็พอสมควรละครับ นะครับ การเรียนนะครับนักศึกษาเนี่ยจะต้อง ทำแบบฝึกหัด นะครับโดยนักศึกษาจะต้องคำนวณ นะครับคำนวณดวงตัวเราเองเนี่ยแหละ นะครับ จากวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดของเราเนี่ย นะครับไปคำนวณการโคจรตำแหน่งดาวต่างๆที่อาจารย์ว่าไปแล้วเนี่ยนะครับในวันและเวลาที่เราเกิดเนี่ยว่าดาวแต่ละดวงในระบบสุริยะจักรวาล นะครับอยู่ในตำแหน่งใด นะครับนั่นคือแบบฝึกหัด ในของ สาขาวิชาคัมภีร์สุริยะและคัมภีร์มานัส นะครับ คัมภีร์สุริยะเนี่ยคือการ คำนวณหาตำแหน่ง ของดวงอาทิตย์ และก็ดวงจันทร์ นะครับ เพียงแค่สองดวงนี้ นะครับ ส่วนคัมภีร์มานัสเนี่ยนะครับเป็นการคำนวณโดยนำตำแหน่งของดวงอาทิตย์ไปคำนวณตำแหน่ง ดาวอังคารไปถึงมฤตยู ต่อจากคัมภีร์สุริยะนะครับ ในยุคนี้เขาเลยเรียกว่าคัมภีร์สุริยะและคัมภีร์มานัสหรืออาจารย์จะเรียกให้สั้นขึ้นก็คือคัมภีร์สุริยะ และมานัส ก็คือทั้งสองคัมภีร์ นะครับ โอเคนะครับ นักศึกษา ที่รู้จักอาจารย์ใหม่ๆเนี่ยนะครับแล้วก็กำลังจะเรียนวิชาอันเนี้ยนะครับ ก็สามารถถามคำถามได้นะครับในเรื่องหลักสูตรนี้นะครับเผื่อจะมีอะไรที่ ติดขัดความรู้สึกอยู่ในใจว่า เรียนยังไงเรียนแล้วได้อะไร อะไรต่างๆพวกนี้นะครับและโปรแกรมที่อาจารย์ส่งไปเนี่ยนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นตัวช่วยให้การศึกษาเนี่ยเรียนให้สำเร็จ นะครับ ก็จะขอเรียนให้ทราบว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อตอนสมัยที่อาจารย์เรียนวิชาพวกนี้แรกๆเนี่ยก็เกือบยี่สิบปีมาแล้วแหละ นะครับมีคนนั่งเรียนเรียนกับอาจารย์สมพงษ์ปิยลาภา นะครับหรือเรียกว่าอาจารย์ยี <coughs> นะครับ ไม่ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มี อะไรพวกนี้นะครับก็เรียนต้องเรียนในห้องเรียนนะครับไม่มีโปรแกรมใดๆทั้งสิ้น นะครับ ก็เรียนกันเนี่ยในรุ่นเนี่ยมีอยู่ เจ็ดแปด คน นะครับหลักสูตรสี่เดือน นะครับคัมภีร์สุริยญาณเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเรียนเรียนไปแล้วเนี่ยก็หายไปทีละคนสองคน นะครับจนถึงเดือนสุดท้ายเดือนที่สี่ ก็เหลือคนที่เรียนอยู่ในห้องเพียงแค่สองคน ก็คืออาจารย์คนนี้แหละนอกนั้นไปกันเรียบเลย นะครับเพราะ ก็ต้องเรียนว่าเรียนแล้วรู้เรื่องยาก นะครับเรียนแล้วเนี่ยคำนวณไปแล้ว เอ่อผลสุดท้ายแล้วพบว่าคำนวณผิดแล้วก็หาไม่เจอว่าไปผิดตรงไหน นะครับฉะนั้นทำให้เกิดความเบื่อหน่าย คนก็หนีหายกันไปอย่างที่ว่าเนี่ยแหละครับ ฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ศึกษาโหราศาสตร์มา พอสมควรแล้วแหละ นะครับกับครูบาอาจารย์หลายๆท่าน โดยเฉพาะภาคคำนวณเนี่ยนะครับก็จะมีสามท่านหลักๆนะครับตั้งแต่อาจารย์สมพงษ์ปิยลภา นะครับ อาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม ทั้งสองท่านนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว นะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือเป็นเป็นพระนะครับพระธีรพร นะครับ หรือว่า ถ้าท่านเคยได้ยินชื่อหลวงพี่ฮิปโปเนี่ยที่ท่านทำโปรแกรมโหราศาสตร์เนี่ย อาจารย์ก็เป็นลูกศิษย์ท่านด้วย ฉะนั้นเนี่ย โปรแกรมที่อาจารย์ทำเนี่ยก็คือ ทำจากการสะสมองค์ความรู้แล้วก็การพัฒนาตัวเองครับโปรแกรมมีไว้ใช้เพื่อตรวจสอบ ผลการคำนวณดวงตัวเอง และ ตรวจสอบการคำนวณของดวงทุกๆดวงได้เลย นะครับแล้วก็ยังสามารถนำไปใช้ได้ ตลอดกาลว่าอย่างไร นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ก็นักศึกษาเก็บให้ดีแล้วกัน นะครับ โอเค มีคำถามไหมครับ เรื่องเนื้อหาหลักสูตรต่างๆพวกนี้นะครับ หลักสูตรก็จะ อยู่ใน สารบัญของตำราอยู่แล้วนะครับอาจารย์ก็จะสอนเรียงไปตามสารบัญเลย นะครับ ตอนนี้ สิ่งที่อาจารย์นะครับต้องการให้นักศึกษา ทำในขณะที่เรียนก็คือ ให้คำนวณดวงตัวเองเนี่ยไปพร้อมกับที่อาจารย์สอนอยู่เลย นะครับ ไม่อยากให้นั่งฟังเพียงอย่างเดียว นะครับ ถ้านักศึกษาไม่ได้ฝึกกับมือเนี่ย นักศึกษาจะเข้าใจยาก นะครับเพราะอาจารย์ก็มุ่งหวังว่าให้นักศึกษาที่เรียน ไปแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่า เอาไปเพื่อเป็น เพื่อเป็นองค์ความรู้นะครับ ต่อต่อกันไปนะเพราะอาจารย์ก็อายุมากแล้วนะครับจะได้เป็นมรดก นะครับมรดก ทาง โหรไทย ทางวิชาการโหราศาสตร์ของไทยเรานะครับซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับ ของของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะครับวิชาพวกนี้เป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็นักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะครับ ก็จะใช้คัมภีร์สุริยญาติเนี่ย นะครับ เสียเป็นส่วนใหญ่ นะครับ เช่นปฏิทินของอาจารย์ทองเจืออ่างแก้วเนี่ยนะครับ ก็ นักโหราศาสตร์จะใช้ ปฏิทินเนี่ยกันโดยส่วนใหญ่ นะครับเป็นที่ เชื่อถือของวงการว่า ถูกต้องแม่นยำนะครับใช้ได้ตลอดไปนะครับ ซึ่ง โปรแกรมอาจารย์เนี่ยก็คำนวณได้ออกมาตัวเลขเป็นไปตามนั้นแหละครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะยกตัวอย่างนะครับถ้านักศึกษาไม่ถนัดที่จะใช้ปฏิทิน นะครับก็จะแนะนำเว็บไซต์นะครับที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์หรือว่าใช้ไว้ตรวจสอบ นะครับการคำนวณทางโหราศาสตร์ที่นักศึกษาเรียนอยู่นี้ก็ได้ นะครับ โอเคไหมครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเริ่มจากการ แชร์ เว็บไซต์เลยละกันนะครับ แล้วก็อาจารย์คิดว่านะครับก็จะนำตัวอย่าง นะครับปฏิทินโหราศาสตร์ มาเป็นตัวอย่าง แต่ว่าเวลานักศึกษาคำนวณไปพร้อมอาจารย์นักศึกษาจะต้องคำนวณดวงตัวเอง นะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาให้นำ สมุด ดินสอยางลบเครื่องคิดเลข ไว้เลยนะครับ เตรียมไว้ได้เลยตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้ามีแล้วนะครับให้ เขียน วันเดือนปีเกิดของตัวเองเนี่ยไว้ในสมุดเลยตั้งแต่หน้าแรกเลย นะครับ วันที่เดือนพศ แล้วก็เวลาเกิด ของตัวเราเองเนี่ยนะครับ ไว้ในหน้าแรกเลย นะครับนักศึกษาทำได้เลยนะครับ แล้วก็ฟังบรรยายแล้วก็อาจารย์ก็ยกยกตัวอย่างนะครับตัวอย่างคิดว่าจะเอาตัวอย่างใหม่ๆขึ้นมาเลยไม่เอาตามตำราตำราเก็บไว้ศึกษาละกันนะครับหรือบางช่วงบางตอนเนี่ยก็จะอธิบายจากในตำราแล้วก็จากในโปรแกรมประกอบกันไปนะครับ อย่าลืมนะครับนักศึกษาจะต้อง คำนวณดวงตัวเองนะครับ จะต้องทำแบบฝึกหัดนี้ นะครับ แล้วก็เดือนที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของคัมภีร์สาลัม นะครับซึ่งเป็นคัมภีร์ของมอญโบราณ ในการคำนวณหาอุปราคานะครับก็จะว่ากันภาคหลังในเดือนที่สอง นะครับภาคแรกก็คือเดือนที่หนึ่งเนี่ยนะครับจะให้นักศึกษาคำนวณดวงตัวเอง โอเคนะครับพร้อมนะครับ อ่าคุณพงศักดิ์ไม่เจอกันนาน <laughs> เออ คุณพงศักดิ์นี่ก็เก่งนะ
ดีเจ้าค่ะ
เรียนเอ่อ เรียนโปรแกรม โหราศาสตร์อาจารย์ก็ไปได้เร็วมากเลยมีทักษะดีดีมากเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะแชร์เพราะว่านักศึกษาหลายๆท่านเนี่ย ไม่มีความรู้พื้นฐานมานะครับก็จะแชร์โปรแกรม เนี่ยแล้วก็ แชร์เว็บไซต์ด้วยเอาทั้งโปรแกรมทั้งเว็บไซต์ละกันนะครับเดี๋ยวจะเริ่มจากเว็บไซต์ก่อน นะครับว่า เวลานักศึกษาดูเว็บไซต์เกี่ยวกับโหราศาสตร์นักศึกษาเนี่ย ดูเว็บไซต์อะไร นะครับเป็นเว็บเว็บไซต์ที่ อาจารย์เห็นว่าเชื่อถือแล้วก็ ดีกับนักโหราศาสตร์อย่างอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ถูกต้องแม่นยำให้ความสะดวกสบายกับผู้ที่เป็นนักโหราศาสตร์อย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มไปดูนะครับ อย่าลืมนะครับนักศึกษาจะต้องคำนวณไปพร้อมกับที่อาจารย์อธิบายนะครับ โอเค อ่ะเริ่มนะครับ นักศึกษาอาจจะฝึกเปิดตามอาจารย์ไปก็ได้นะ ไปที่ Google นะครับ Google ถ้านักศึกษามีโทรศัพท์ นะครับเปิด Google ไปอย่าง